จากกรณีที่นางอมรัตน์โชคปมิตต์กุลอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความทาง Facebook ระบุว่าไม่ใช่กิจของทหารเที่ยวเดินสายไปอบรมครูอบรมเด็กให้รักชาติภารกิจหลักไม่มีทำก็รีบลดขนาดกองทัพอย่าฝืนโลกล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าทหารสอนประวัติศาสตร์ได้ที่พวกส้มออกมาโวยวายดิ้นพล่านมีข้อเท็จจริงดังนี้ 1. ทางสพท.กระทรวงศึกษาธิการต้องการอบรมครูกอไก่แบบ Training the Trainer การเล่าเรื่องวิชาประวัติศาสตร์จึงจัดอบรมให้ครูของสพท. 2. ทางสพท.ทำจดหมายขอตัววิทยากรสอนการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ไปยังศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน 904 สอย.หน่วยราชการในพระองค์ 3. สอย.ส่งวิทยากรที่ปกติสอนวิชาประวัติศาสตร์ในโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน 904 ให้สพท.โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น 4. วิทยากรจากสอย.เป็นทหารที่ผ่านการอบรมหลักสูตรจิตอาสาพระราชทาน 904 ซึ่งเรียนประวัติศาสตร์กันมากมายและผ่านการอบรมหลักสูตรเล่าเรื่องประวัติศาสตร์แล้วด้วยเช่นกัน 5. การอบรมวิชาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์นี้กระทรวงมหาดไทยเคยจัดมาแล้วทั่วประเทศหลายสิบรุ่นและขอพระราชทานวิทยากรจากสอย.เช่นนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายสพท.กระทรวงศึกษาก็เลยขอพระราชทานไปยังสอย.บ้างเพื่อจัดอบรม 6. การจัดอบรมที่มหาดไทยจัด3กีบไม่โวยวายแต่พอสพท.กระทรวงศึกษาจัดโวยวายกันสนั่นดิ้นพล่านเป็นอะไรกันมากไหมกลัวหลอกเด็กไม่ได้อีกต่อไปหรือไม่จบนะศาสตราจารย์ดร.อานนท์โพสต์ต่อด้วยว่ากองทัพไทยอยู่ภายใต้กระทรวงกลาโหมการสอนประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของกองทัพโดยตรงตามพรบกลาโหม 2551 มาตรา 8 วงเล็บ 1 2 และ 3 คุณเตี้ยปีศาจคาบคัมภีร์ที่พร่ำสอนให้เด็กวางหนังสือถืออาวุธมันเรียนมาน้อยศึกษามาไม่พอมันเลยเห่าหอนคงไม่เคยศึกษากฎหมายมาก่อนกลับไปศึกษาก่อนเห่าหอนก็ดีนะครับครูส้มทั้งหลายก็เลยเห่าหอนเห่าหอนกันจัง หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเช่นสสมีเยอะเกินไปควรลดจำนวนลงดีกว่าไม่เปลืองงบ ก็พูดออกมาเลยตรงๆว่าไม่เอาทหารไม่เอาคนรักสถาบันเป็นวิทยากรต้องการพวกของตนเองที่มีความบิดเบือนโจมตีสถาบันให้เป็นวิทยากรเพื่อครอบงำทางความคิดเพื่อเปลี่ยนจากคนส่วนน้อยให้เป็นส่วนมากของประเทศเพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง ตลกมากสอนให้คนรักชาติก็ผิด ชอบให้ทหารดำเนินการเชิงรุกแบบนี้ดี กลุ่มล้มล้างการปกครองมันจะไม่ชอบ ควรยกเลิกสสเปลืองงบประมาณแผ่นดิน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ